สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่อง พระโสณโกฬิวิสะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือสังคมศึกษาในหน้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ จะเป็นในเรื่องพุทธสาวก พระโสณโกฬิวิสะค่ะ นักเรียนมาดูหน้า ยี่สิบสาม ก่อนเลย หน่วยการเรียนรู้ที่สองที่เราจะได้เรียนนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพุทธสาวก ชาดก และพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะคะ ส่วนในคาบนี้เราจะเรียนแค่เรื่องเดียวก่อนนะคะ ก็คือพระโสณโกฬิวิสะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนมาดูความหมายของคำว่าพุทธสาวกและพุทธสาวิกาก่อนเลยนะคะ พุทธสาวกหมายถึงอะไร พุทธสาวกก็คือพระผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาที่เป็นเพศชาย ได้แก่ภิกษุและสามเณร ส่วนพุทธสาวิกาหมายถึงอะไร ก็คือพระผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาที่เป็นเพศหญิง ได้แก่ภิกษุณีหรือว่าแม่ชีนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ พุทธสาวกและพุทธสาวิกานะคะ เป็นคณะบุคคลนะคะ ที่มีชีวิตร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้านะคะ ท่านเหล่านั้นนะคะ ในสมัยนั้นนะคะ อยู่ทันเห็นพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมโดยตรงนะคะ และยังมีจริยวัตรที่ดีงาม เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ให้แก่พุทธศาสนิกชนได้ศึกษานะคะ ดังนั้นพุทธศา พุทธสาวิกาและก็พุทธสาวกถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ให้แก่ชาวพุทธได้ศึกษานะคะ ก่อนที่นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับประวัติพระโสณโกฬิวิสะนะคะ นักเรียนมาดูรูปพระโสณโกฬิวิสะนะคะ ในมือของท่านจะมีเลือดนะคะ ติดที่ฝ่ามือและก็แขนนะคะ และก็ตรงเข่า และก็ฝ่าเท้านะคะ เกิดอะไรขึ้นกับพระโสณโกฬิวิสะนะคะ นักเรียนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้กันแล้ว นักเรียนไปรับชมกันเลยค่ะ
พุทธสาวกสาวิกา เรื่อง พระโสณโกฬิวิสะ โสณโกฬิวิสะ ชีวิตของมนุษย์จะมีความเจริญรุ่งเรืองได้ ก็เพราะมีความขยันหมั่นเพียร เมื่อเพียรพยายามอย่างไม่ลดละแล้ว ก็ย่อมพบกับความสำเร็จสมหวังได้ แต่หากมีความเพียรพยายามมากเกินไป เกินความพอดีแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดความทุกข์ได้เช่นกัน เราจึงควรเดินตามทางสายกลาง มีความเพียรแบบพอดีพอดี การงานนั้นก็จะสำเร็จได้ตามเป้าหมาย เหมือนกับเรื่องราวชีวิตของชายหนุ่มลูกเศรษฐี ผู้มีชื่อว่าโสณโกฬิวิสะ เขาเป็นผู้มีความเพียรพยายามในการปฏิบัติธรรมมาก แต่มากเกินไปจนความพอดี เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้รู้ ท่านจึงตรัสเทศสอนให้โสนะเดินตามทางสายกลาง เมื่อเขาได้ทำตาม เขาจึงได้บรรลุธรรม เราไปติดตามเรื่องราวของโสณโกฬิวิสะกันนะคะ โสณโกฬิวิสะ เป็นบุตรชายคนเดียวของตระกูลเศรษฐีโกฬิวิสะ ซึ่งเป็นเศรษฐีแห่งเมืองจำปาอยู่ในแคว้นอังคะ ตั้งแต่วันที่เขาลงมาเกิดในครรภ์ของแม่ ทรัพย์สมบัติจำนวนมากก็เกิดขึ้นแก่ท่านอุสภเศรษฐีผู้เป็นพ่ออยู่เสมอ จนกระทั่งวันที่เขาคลอดออกจากครรภ์ของแม่ ทารกน้อยก็มีผิวพรรณที่งดงามผุดผ่องเหมือนกับทองคำ ด้วยเหตุนี้เอง คุณพ่อจึงตั้งชื่อให้ว่าโสนะ ซึ่งแปลว่าทองคำ เมื่อรวมกับชื่อตระกูลโกลิวิสะแล้ว จึงกลายเป็นโสนะโกลิวิสะ โสนะโกลิวิสะนั้นเป็นผู้ที่มีบุญมาก เขาเป็นสุขุมารชาติ ไม่เคยต้องทำงานหนักเลย เขาเป็นหนุ่มรูปงาม มีผิวพรรณที่ผุดผ่องเหมือนกับทองคำ มีสัมผัสผิวกายที่อ่อนนุ่ม เหมือนกับปุยสำลีที่ปั่นอย่างดีแล้วถึงหนึ่งร้อยครั้ง เมื่อเขาเติบโตขึ้น คุณพ่อคุณแม่ผู้เป็นเศรษฐีก็ได้สร้างปราสาทขึ้นสามหลัง เพื่อให้เขาได้พักอาศัยในสามฤดู และยังจัดหาหญิงสาวที่งดงามมาคอยบำรุงบำเรออยู่เป็นจำนวนมาก แม้แต่ข้าวที่โสนะได้รับประทานในแต่ละมื้อ ก็เป็นข้าวสาลีที่ได้รับการเพาะปลูกเป็นอย่างดี ต้องรดด้วยน้ำสามอย่าง คือน้ำหอม น้ำนม และน้ำธรรมดา ด้วยเหตุนี้เอง ข้าวที่เขารับประทานนั้นจึงมีเม็ดโตงาม มีสีขาวเหมือนกับดอกมะลิ และเมื่อเก็บเกี่ยวข้าวนั้นแล้ว ก็ได้นำข้าวสาลีเหล่านี้ไปอบด้วยเครื่องหอม เป็นเวลานานถึงสามปี จึงค่อยนำมาหุงเป็นข้าวสวยให้โสนะได้รับประทาน โสนะยังมีลักษณะที่พิเศษอีกประการหนึ่งคือ ที่ฝ่ามือฝ่าเท้าของเขาจะมีสีแดงงาม คล้ายกับดอกชบาแดง ที่พื้นเท้าทั้งสองข้างก็มีโลมชาติหรือขนอ่อนๆ เหมือนกับปุยสำลีเกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยเหตุนี้เอง เวลาที่โสนะโกลิวิสะจะเดินไปไหนมาไหน คุณพ่อคุณแม่จึงต้องปูพรมให้กับเขาได้เดินไป เพราะเขามิอาจจะเดินไปบนพื้นดินธรรมดาทั่วไปได้ เพราะจะทำให้ฝ่าเท้าของเขานั้นแตก นอกจากนี้โสนะยังเป็นผู้มีความสามารถในการดีดพิณสามสายอีกด้วย ขณะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ประทับอยู่ที่เมืองราชคฤห์ ครั้งนั้นเอง พระเจ้าพิมพิสาร พระราชาผู้ปกครองเมืองราชคฤห์ ก็ได้รับสั่งให้พระสกนิกรของพระองค์ในแคว้นอังคะมาประชุมกันที่บริเวณลานพระราชวัง เพื่อรับฟังพระราโชบาย และในการมาครั้งนี้เอง พระเจ้าพิมพิสารก็ได้รับสั่งให้อุสภเศรษฐีพาโสนะโกลิวิสะบุตรชายมาเข้าเฝ้าด้วย เพื่อที่พระองค์จะได้ทอดพระเนตรฝ่าเท้าที่มีขนสีงามเหมือนกับแก้วมณีตามข่าวลือ อุสภเศรษฐีผู้เป็นพ่อก็ได้อบรมโสนะผู้เป็นบุตรชายของตนให้ทราบถึงมารยาทในการเข้าเฝ้า เช่น ห้ามให้โสนะเหยียดเท้าไปทางที่ประทับ ซึ่งเป็นการไม่สมควร แต่ให้นั่งขัดสมาธิช้อนเท้าทั้งสองไว้บนตัก หงายฝ่าเท้าขึ้น เพื่อให้พระราชาได้ทอดพระเนตรได้ชัดเจน โสณโกฬิวิสะเมื่อเข้าเฝ้าแล้วก็ได้ปฏิบัติตามคำที่คุณพ่อได้สั่งสอนไว้ทุกประการ พระเจ้าพิมพิสารเมื่อทอดพระเนตรเห็นแล้วก็ได้ประทานโอวาทและชี้แจงพระราโชบายเกี่ยวกับกิจการบ้านเมืองให้พระสกนิกรได้ทราบ และทรงนำพระสกนิกรทั้งหมดพร้อมทั้งโสณโกฬิวิสะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมคืออนุปุพพิกถา คือการเทศสอนเรื่องอานิสงส์ของการให้ทาน การรักษาศีล การไปเกิดในสวรรค์ และโทษของการครองเรือนให้พระสกนิกรได้ฟัง นอกจากนี้พระพุทธเจ้ายังได้ตรัสอริยสัจสี่ จนกระทั่งทุกคนได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน และแสดงตนเป็นอุบาสกอุบาสิกา ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตอีกด้วย ส่วนโสณโกฬิวิสะนั้น เมื่อฟังธรรมแล้วก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างมาก เขาได้พิจารณาเห็นว่าการอยู่ครองเรือนนั้นไม่มีความสุขเลย ยากต่อการประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป โสนะจึงคิดอยากจะออกบวช แม้ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ตาม ในที่สุดจึงได้ไปกราบทูลขออุปสมบทกับพระพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงประทานการอุปสมบทให้ตามความประสงค์ เมื่อโสณโกฬิวิสะได้บวชแล้ว ท่านกลายเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่มีความเพียรมาก ท่านได้ไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าช้า ที่มีชื่อว่าสีตะวัน ในเขตเมืองราชคฤห์ ท่านเป็นพระที่มีความเพียรอย่างแรงกล้า เดินจงกรมอย่างหนัก จนฝ่าเท้าทั้งสองข้างนั้นแตก เลือดไหล เมื่อท่านเดินด้วยเท้าไม่ได้ ท่านจึงใช้วิธีคลานด้วยเข่าและฝ่ามือทั้งสอง จนกระทั่งเข่าและฝ่ามือทั้งสองนั้นก็แตกอีก มีเลือดไหลเปรอะเปื้อน ราวกับโรงฆ่าสัตว์ แม้กระนั้น ท่านก็ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลแต่อย่างใด ท่านจึงเกิดความท้อแท้น้อยใจว่า บรรดาพระสาวกของพระพุทธเจ้านั้น เราก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่บำเพ็ญเพียรอย่างหนักทีเดียว มิได้ย่อหย่อนกว่าผู้อื่นเลย แต่เหตุไฉนหน้าเราจึงมิได้บรรลุธรรมสักที เอาละ เราควรจะลาสิกขาออกไปครองเรือน ทำบุญสร้างกุศลตามสมควรแก่คนธรรมดาทั่วไป น่าจะดี ขณะนั้นเอง พระพุทธเจ้าทรงทราบความคิดของท่านด้วยญาณทัศนะ พระพุทธองค์จึงเสด็จมาตรัสสอนให้โสนะบำเพ็ญเพียรแต่พอปานกลาง อย่าให้ตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไป ทั้งนี้ทรงยกเอาพิณสามสายที่พระโสนะมีความชำนาญในการดีดพิณอยู่ก่อนแล้ว ขึ้นมาแสดงเปรียบเทียบให้เห็นว่า พิณที่สายตึงเกินไป เมื่อดีดแล้วสายก็จะขาดได้ ส่วนพิณที่สายหย่อนเกินไป เมื่อดีดแล้วเสียงก็จะไม่ไพเราะ ต้องสายพิณที่ตึงพอปานกลางจึงจะไม่ขาดและมีเสียงที่ไพเราะ พระโสณโกฬิวิสะได้ปฏิบัติตามพระดำรัสที่ทรงแนะไว้ ไม่ตึงเกินไปหรือไม่หย่อนเกินไป ไม่นานนัก ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์กลายเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา ณป่าสีตะวันนั่นเอง พระโสณโกฬิวิสะทำความเพียรจนฝ่าเท้า เข่า และฝ่ามือแตก เลือดไหล ได้รับทุกขเวทนาอย่างหนัก ด้วยเหตุนี้เอง พระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องท่าน ให้ท่านได้กลายเป็นเอตทัคคะ คือเป็นพระภิกษุผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้ปรารภความเพียร
เลิศกว่า ทางผู้ปรารภความเพียร
เพื่อนๆ คะ เมื่อเราได้ฟังเรื่องราวประวัติชีวิตของพระโสนะแล้ว ก็น่าทึ่งค่ะ ว่าจากลูกเศรษฐีสะดวกสบายในทุกอย่าง แต่เมื่อได้มาพบกับพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมจากพระองค์ท่าน เขาก็เกิดความเลื่อมใส ถึงกับยอมทิ้งความร่ำรวยความสะดวกสบาย มามีชีวิตแบบนักบวช นั่นก็เป็นเพราะท่านมองเห็นว่าชีวิตนักบวชนั้นเป็นชีวิตที่สุขสงบ มีชีวิตที่ประเสริฐยิ่งกว่าชีวิตอื่นๆ และเมื่อท่านทำความเพียรก็ทำอย่างไม่ลดละ มุ่งทำจนถึงที่สุด แต่เพราะมีความเพียรมากเกินไปจนเครียด จึงเกิดเป็นความทุกข์ ต่อมาเมื่อท่านหันมาทำความเพียรอย่างพอดี เดินตามทางสายกลาง ในที่สุดจึงได้สมหวังดังใจ แม้เราก็เช่นกันนะคะ การงาน การเรียน ต้องภาคเพียรพยายามจึงจะสำเร็จได้ แต่หากเราทุ่มเทมากเกินกำลัง เพียรแบบไม่ฉลาด อ่านหนังสือหามรุ่งหามค่ำ ไม่ยอมหลับยอมนอน ก็อาจจะกลายเป็นความเครียด เกิดความทุกข์ ย้อนกลับมาทำร้ายเราก็ได้ ดังนั้นเมื่อมีความเพียรแล้ว ก็ขอให้ภาคเพียรอย่างฉลาดนะคะ เพียรแบบพอดี ไม่น้อยไป ไม่มากไป ในที่สุดแล้ว เราก็ย่อมประสบกับความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ
สุดแล้ว แล้วก็ย่อมประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ประวัติของพระโสณโกฬิวิสะนะคะ จากนั้นให้นักเรียนมาดูคุณธรรมที่ได้รับจากการศึกษาพุทธประวัติก็คือพระโสณโกฬิวิสะนะคะ สรุปได้ดังนี้นะคะ แบบอย่างที่ดีของพระโสณโกฬิวิสะก็คือความเพียร ความเพียร คนที่มีความเพียรเป็นหลัก แม้พบกับปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะ ก็จะไม่ย่อท้อ ย่อมที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แบบอย่างที่ดีของพระองค์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความพอดี การกระทำทุกอย่างนะคะ จะต้องยึดทางสายกลาง ก็คือความพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะคะ ท่านก็ได้บำเพ็ญทุกกิริยาบถแบบพอดีนะคะ จึงทำให้พระโสณโกฬิวิสะเนี่ยตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ในที่สุดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ พระโสณโกฬิวิสะนะคะ เป็นผู้มุ่งมั่นในความเพียร รู้จักการปรับตัว เมื่อตนเองทำผิดนะคะ ก็ต้องรู้จักการแก้ไขปัญหาสิ่งที่มันผิดพลาดนะคะ จนประสบความสำเร็จนะคะ นักเรียนก็สามารถนำแบบอย่างที่ดีไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเรียน การใช้ชีวิตนะคะ นักเรียนก็ต้องมีความเพียรพยายามและความพอดีนะคะ เดินทางสายกลางไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนประสบความสำเร็จในชีวิตในการเรียนได้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนเปิดในหน้า ยี่สิบห้า นะคะ ในคาบนี้จะให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า ยี่สิบห้า ทั้งข้อหนึ่งใหญ่และก็ข้อสองใหญ่นะคะ นักเรียนมาดูข้อหนึ่งใหญ่ก่อนเลย เขาให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้นะคะ จากการที่เราศึกษาประวัติของพระโสณโกฬิวิสะไปแล้ว เราควรจะต้องตอบได้แน่นอนค่ะ เป็นคำถามที่ง่ายๆเนาะ สามข้อ จากนั้นให้นักเรียนมาดูข้อสองใหญ่นะคะ นักเรียนวิเคราะห์ข้อคิดที่ได้จากการศึกษาพุทธประวัติของพระโสณโกฬิวิสะนะคะ ซึ่งเราศึกษาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งครูก็สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับบอกแนวคิดข้อปฏิบัติและก็ผลที่เกิดขึ้นนะคะ จากการศึกษาพุทธประวัติของพระโสณโกฬิวิสะนะคะ ถ้านักเรียนท่านไหนไม่เข้าใจก็สามารถย้อนไปดูเนื้อหาหรือว่าอ่านในหนังสือได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ อยู่ห่างกันเข้าไว้นะคะ ใส่แมสให้ถูกต้องนะคะ หมั่นล้างมือเป็นประจำก็จะทำให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ